สำหรับในโครงการ Triple Heritage Ring Road ครับก็เป็นโครงการที่มีแนวคิดว่าเราทำอย่างไรนะครับ วงแหวนมรดกโลกคือเรามีมรดกโลกอยู่ 3 อันที่เราเรียกว่า Triple Heritage City นะครับเราจะทำอย่างไรครับถึงจะใช้โอกาสที่โคราชมีสิ่งดีๆที่เป็นมรดกโลกเนี่ยสร้างให้เกิดกระแสทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งเราไม่ได้คิดในเรื่องของกระแสเศรษฐกิจภายในจังหวัดเท่านั้นเรายังคิดถึงการเป็น destination ที่จะพาคนทั่วทั้งภูมิภาคทั่วทั้งโลกเนี่ยมาเยือนจังหวัดนครราชสีมาจึงเป็นที่มาของการนำเสนอโปรเจกต์ที่เรียกว่า Triple Heritage Ring Road นะครับคือการสร้างวงแหวนมรดกโลกผ่านเส้นทางตลอดเส้นทาง 234 กิโลครอบคลุมพื้นที่ 9 อำเภอ นะครับในพื้นที่มรดกโลก ใน 9 อำเภอนี้สิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็ อยากจะดำเนินการนะครับมีการดำเนินการกันอย่างเป็นขั้นตอนก็อย่างเช่นการปรับปรุงกายภาพทางถนนเพื่อให้เป็นถนนที่มี ความสวยงามนะครับมีความแตกต่างให้คนที่มาใช้ถนนบริเวณรอบวงแหวน 234 กิโลได้รู้ว่านี่คือพื้นที่มรดกโลกที่เดียวที่คุณจะได้สัมผัสในประเทศไทยนะครับขณะนั้นก็จะมีโครงการย่อยนะครับอีก2โครงการก็คือการพัฒนาผู้ประกอบการการที่เราจะเป็น destination ได้แสดงว่าในพื้นที่ 9 อำเภอจะต้องมีอัตลักษณ์ที่มีความชัดเจนของความเป็นมรดกโลกอัตลักษณ์นี้ยังต้องถูกถ่ายทอดไปถึงสินค้านะครับสถานที่ต่างๆรวมไปถึงอาหารนะครับก็จะมีกระบวนการในการพัฒนาผู้ประกอบการในแต่ละมิตินะครับเพื่อให้คนมาเยี่ยมเยือนได้เป็น destination อย่างที่เราคาดหวังในตัวโครงการ Triple Heritage Ring Road ปัจจุบันนะครับได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดนครราชสีมาโดยที่ การประชุมของจังหวัดเนี่ยได้มีการตั้งคณะทำงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพื่อที่จะระดมความคิดนะครับแล้วก็ หางบประมาณในการที่จะให้มีการออกแบบซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาด้วยนะครับที่จะมีการออกแบบสร้างอัตลักษณ์ต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็เราคาดหวังว่าจะมีการสวิตช์ไปยัง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะได้ช่วยกันต่อยอดในพื้นที่ของตัวเองทั้งในเรื่องของกายภาพทางถนนทั้งในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการในแต่ละพื้นที่นะครับทั้งในเรื่องของการทำความเข้าใจในการทำพื้นที่ 9 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นพื้นที่เดียวกันในเรื่องของวงแหวนมรดกโลกครับความพยายามนี้ยังคงตั้งใจกันอย่างต่อเนื่องโดยที่หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับก็ยังได้มีส่วนในการผลักดันอยู่ตลอดเวลานะครับโดยหวังว่าเมื่อโครงการดำเนินการแล้วเสร็จซึ่งเป็นโครงการที่ต้องใช้งบประมาณสูงมากต้องอาศัยเครือข่ายต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ต้องอาศัยการช่วยกันผลักดันนะครับถ้าโครงการได้ดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยจะนำเม็ดเงินอย่างมหาศาลเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาใน 9 อำเภอนะครับขอบคุณครับ